ผมสวยงามไหมครับ Ford Ranger xlt สีแดงนะครับ อยากรู้นะครับรายละเอียดนะครับ การแต่งนะครับขนาดนี้นะครับ สวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตัว Ford Ranger xlt นะครับผมตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับมีแต่งแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ว่าโปรโมชั่นแบบไหนครับ อยากแต่งสไตล์ไหนนะครับ วันนี้เรามาดูคันนี้นะครับ แต่งสไตล์นี้นะครับ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ ที่เราพูดคุยกันกับลูกค้านะครับ คันนี้นะครับกระจังหน้านะครับ เริ่มที่กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า FORD สีแดง นะครับ แล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงนะครับ เป็นสีเข้ากับตัวรถนะครับ ผมสีแดงตัดดำนะครับผม FORD นะครับจะเป็นทรงสามมิตินะครับ มีการตัดสี two-tone กันนะครับ ให้ดูมีอารมณ์ตื้นลึกหนาบางนะครับผม แล้วก็แล้วก็ใส่ตัวชุดครอบนี่ให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้อาจจะเป็นชุดครอบให้นะครับผมแต่งให้พิเศษนะครับ ให้ดูมีความบึกบึนนะครับผมหน้าตามันจะไม่จืดนะครับผมมีสีดำตัดว่าโทนสีแดงแล้วตัดสีดำคันนี้ดูสวยงามนะครับผม ไล่ขึ้นมาที่สกู๊ปฝากระโปรง สกู๊ปฝากระโปรงวันนี้เป็นทรงใหญ่นะครับผมที่สัญลักษณ์ที่ใครๆอาจจะรู้กันจะเป็นทรงแรดนะครับ เป็นรูปแรดนะครับผมแล้วทำเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ เรายิงซิลิโคนนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาประสานนะครับ ผมมีความแน่นหนานะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดหรือมันจะปลิวนะครับ เวลาวิ่งไปเร็วๆนะครับ ผม ให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็จะไม่บดบังวิสัยทัศน์มากจนเกินไปนะครับ ผมมองดูดีนะครับ ผม สวยงามนะครับ ชุดครอบก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ชุดครอบนะครับ เป็นชุดครอบ เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นชุดครอบเอ่อครอบไฟนะครับ ตอนนี้ก็นิยมใส่กันนะครับ อันนี้ก็แถมให้ปกติอยู่แล้ว อันนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับ ผม ซุ้มล้อนะครับ ผม เดี๋ยวไฮไลท์เด็ดเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ มาดูที่ซุ้มล้อนะครับแม็กยางเดี๋ยวค่อยคุยนะครับ ผมซุ้มล้อเป็นหกนิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้แบบมีหมุดนะครับ เราจะไม่ยึดนะครับ แต่ว่าเป็นหมุดหลอกนะครับ เราจะยึดด้าน ด้านล่างนี่นะครับ ผม แล้วตอนนี้ก็ยิงซิลิโคนแล้วก็ใช้น้ำยาประสานเช่นเดียวกันนะครับ ผมมีความแน่นหนานะครับ ผมเพราะเราจะตรวจสอบนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบอยู่แล้วนะครับ ผม ครับเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันนะครับ ผมตัวนี้นะครับเป็นของ Maxxis เอ็ม ที นะครับผม Big Horn นะครับผมคำว่า Big Horn นะครับสัญลักษณ์ของมันก็คือว่าเอ่อเป็นดอกยางนะครับ เราเห็นดอกดอกยางใหญ่นะครับ เป็นของออฟโรดนะครับผมให้ดูมีทรงบุกบึนนะครับ เหมือนออฟโรดเลยนะครับ Big Horn แล้วก็ใส่ให้นะครับผม ส่วนล้อแม็กนะครับล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบหก นะครับผมตรงนี้เป็นขอบ สิบหก นะครับแก้มยางนะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับผมแล้วก็หน้ายาง สอง สองหกห้า นะครับผมหน้ายางนะครับมันจะล้นออกมาหน่อยนะครับล้นกับซุ้มล้อมันต้องใส่ซุ้มล้อพอใส่ซุ้มล้อแล้วมันจะพอดีกันนะครับสองหกห้านะครับผม บิ๊กฮอนะครับสังเกตง่ายๆก็คือดอกยางนะครับจะเป็นดอกแบบนี้นะครับผมดอกยางจะดูสไตล์ออฟโรดนะครับผม ต่อไปนะครับชุดครอบนะครับต่างๆนี้เราจะใส่เป็นชุดครอบนะครับปกติจะเป็นสีโครเมียมอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเราใส่เป็นชุดครอบไปนะครับให้มีสีแดงตัดกับสีดำนะครับผมราวหลังคานะครับตัวนี้ไม่มีแล้วก็แถมมาให้นะครับ มันจะมีสีบอลนะครับกับสีดำแต่ตัวนี้เราใส่เป็นสีดำนะครับแล้วก็กันสาดมากับโรงงานเลยนะครับแบบหนาอย่างดีนะครับผมชุดครอบเบ้ามือจับต่างๆนะครับเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็เป็นชุดครอบนะครับผม นี้เบ้ามือจับนะครับกันรอยนะครับ มาแล้วสติกเกอร์คำว่า Wildtrak นะครับ Ranger Wildtrak นะครับตอนนี้เป็นสาดโคลนนะครับหรือว่าเราจะเลือกสติกเกอร์ลายไหนก็ได้นะครับตามสไตล์ลูกค้านะครับเอาจะไม่เยอะมากนะครับหรือจะพอดีพอดีนะครับมีลายสาดโคลนด้วยหรือว่าไม่มีนะครับจะมีคำว่า Ranger อย่างเดียวก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับ roll bar นะครับของ Outlander นะครับตัวนี้นะครับจะดูพิเศษหน่อยนะครับผมจะดูคำว่า ดี อาร์ นะครับแล้วก็ โฟร์ wheel drive นะครับผมให้ดู ทรงสปอร์ตเอ่อทรงลุยๆนะครับนิดนึงนะครับผมปกติเราจะเห็นทรงเดิมๆของ Outlander นะครับแต่นี่เป็นทรงใหม่นะครับผม request ได้นะครับอยากได้ทรงนี้ มาดูด้านท้ายนะครับสัญลักษณ์ของ xlt เลยนะครับ xlt นะครับจะอยู่ด้านนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีครอบ มือจับนะครับ เป็นดาบนะครับอันนี้เป็นดาบหลังนะครับแล้วก็แถมให้นะครับมีสีแดงเรืองแสงด้วยนะครับสะท้อนแสงด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผม กันชนท้ายนะครับปกตินะครับกันชนท้ายตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับของ xlt นะครับแต่เราเนี้ยเราจะทำเป็นสีดำให้นะครับผมให้มีดู match กับรถนะครับตัดกับรถสีแดงนะครับตัดกับโซนสีดำนะครับจะไม่มีสีอื่นเจือปนนะครับผม ลายสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับฝาข้างหลังหน่อยนะครับให้ดูมี อารมณ์นิดนึงนะครับมีลงสปอร์ตนิดนึงนะครับผมต่อไปนะครับ ตัวนี้ชุดครอบนะครับแล้วก็ ครอบฝาถังนะครับก็มีให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับผม ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับผม ตัวนี้ xlt มากับ standard ของมันจะเป็นเอ่อเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแบบพิเศษนะครับผมคือว่าการ ไม่ให้น้ำมันซึม นะครับน้ำมันจะซึมออกช้านะครับแต่ทีนี้มันเป็นผ้าแบบพิเศษนะครับที่ติดมากับรถนะครับแต่เนี้ยเราอยากได้เบาะหนังด้วยความบำรุงรักษาที่สะดวกง่ายขึ้นนะครับผมลูกค้าอยากได้เบาะหนังแล้วก็ติดเบาะหนังให้นะครับแล้วก็ใส่ขลิบนะครับเป็นด้ายสีแดงนะครับด้ายสีแดงนะครับมันจะ match กับ ข้างประตูรถนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดนะครับเป็นด้ายแดงให้ด้วยนะครับผมให้ match กันนะครับผม ส่วนหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นตัวนี้จะเป็นหน้าจอซิงค์ใหม่นะครับผม หน้าจอ แปด นิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมา standard กับโรงงานเลยนะครับ จะมีการใช้ฟังก์ชันนะครับ เหมือนเอ่อของ ของซิงค์ธรรมดาทั่วไป แต่จะเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับผม นะครับ ส่วนกล้องนะครับ ตัวนี้เราจะติดกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ มีกล้องหลังนะครับ มีกล้องอยู่อยู่ใต้ กันชนท้ายนะครับ ผมเป็นกล้องหลังนะครับ กล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับ ผม ปลอดภัยเอ่อเวลาตรวจสอบง่ายนะครับ มีใครจะมาชนตูดเราหรือว่ามาชนท้ายเรานะครับ ผมเราสามารถตรวจสอบได้นะครับ มีกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับ request ได้เลย ผมแถมให้นะครับ บันทึกหน้าบันทึกหลังได้ด้วยนะครับ ผม เป็นอย่างไรบ้างครับ คันนี้นะครับ ผมว่ามันแต่งสวยเลยนะครับ ผมแล้วก็ เราจัดให้นะครับ ด้วยอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ที่แต่งนะครับ เราจะแต่งใน ที่โชว์รูมนะครับ เราจะไม่ นำรถออกไปแต่งข้างนอกนะครับ ผมพยายามจะ save รถลูกค้าให้เยอะที่สุดนะครับ ผมบางทีลูกค้าอาจจะว่าเออฉันแต่งแล้วนะรถฉันต้องวิ่งไปไหนไปไหนบ้างนะครับ ผมตัวนี้เราอยากจะแต่ง นะครับ ใต้ใต้ที่โชว์รูมเราเลยนะครับ อันนี้ที่โชว์รูมผมนะครับ ผมเป็นที่พื้นที่ส่งมอบนะครับ จะมีชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ เอาไว้เก็บรถนะครับเอาไว้แต่งรถนะครับ ช่างเขาจะมาติดนะครับ ใส่ล้อนะครับ มาใส่ที่นี่นะครับ ผมแล้วก็ พวกชุดแต่งต่างๆ ก็มาใส่ที่นี่เลยนะครับ เราจะไม่วิ่งออกไปข้างนอกนะครับ ผม พวกเบาะนะครับ ช่างก็จะมาติดข้างในเลยนะครับ ผมแล้วก็จะตรวจสอบนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เช็คกาวว่าติดแน่นไหมมีอะไรอ้าไหมนะครับ ชุดครอบอ้าหรือเปล่านะครับ ผมถ้าอย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อมานะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรตามที่โลโก้ผมเลยนะครับ ผม แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อยู่ด้านบนนี่เลยนะครับ ผม อย่างไรก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมเพราะลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ จะติดตามผมมาตั้งนานแล้วแล้วออกรถไปกับผมนะครับ ผมอาจจะติดตามไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมรับปรึกษาปรึกษาได้นะครับ ผมมาคุยกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Kick.